โอเคครับ สวัสดี วันนี้เราอยู่กับช่อง BTN9 นะครับ ในวันพุธที่ 10 ธันวาคม 2568 นะครับ ก็วันนี้นะครับ ราคาทองคำนะครับวิ่งในกรอบ 4,200 อีกเช่นเคยนะครับ อยู่ประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดต้นวันจันทร์มานะครับ ราคาก็ยังวนเวียนอยู่ในกรอบโซนราคา 4,200 นะครับ ก็ยังออกข้างนะครับ ยังมองว่าออกข้างอยู่นะครับ แต่วันนี้นะครับ มีสัญญาณแท่งเขียวเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีในการอัพตัวขึ้นนะครับ ในโซนด้านบนตรงนี้นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าเขาต้องมาทำแนวรับชุดกรอบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแนวต้านชุดกรอบตรงนี้นะครับ ดังนั้นเขาจะมีโซนด้านบนอยู่ตรงประมาณ 4,230 นะครับ เป็นโซนที่ค่อนข้างจะเรียกว่าแคบก็ได้นะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 3,000 จุดถึง 3,000 ถึง 4,000 จุดนะครับ ในกรอบชุดนี้นะครับ นี่ <coughs> เดี๋ยวราคาจะไซส์อยู่ในกรอบนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ราคาออก แสดงว่าเขาจะมาหาชุดตรงนี้นะครับ แสดงว่าเขาจะมาหาชุดตรงนี้นะครับ มี 2 ทางนะครับ ก็คือ ถ้าเขาไม่เล่นในกรอบวันนี้นะครับ แต่วันนี้มองว่าเขาจะขึ้นไปชุดตรงนี้ก่อนนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ ตอนเย็นก็อาจจะมีแรงของข่าวนะครับ ที่สามารถส่งแท่ง imbalance ไปทางทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้นะครับ ก็อยากจะให้ระมัดระวังในการเทรดนะครับ เพราะว่าตลาดเขาเลือกทางนะครับ อาจจะมีการกระชากที่รุนแรงนะครับ ในภาพของแท่ง day ก็ประมาณนี้นะครับแท่ง wick นะครับ ก็ยังถ้าดูจากโครงสร้างแท่งนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น order block นะครับ ก็สามารถที่จะลงมาเป็นแท่งแดงได้นะครับ ถ้าเขาไม่มี imbalance ดันให้เขียวขึ้นไปเพื่อ all time high อย่างนี้นะครับ ก็ยังมองว่าเขาจะลงอยู่นะครับ ถ้าแท่งนี้ไม่ปิดเขียวนะครับ ถ้าปิดเขียวก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันใหม่ในภาพของแท่ง wick นะครับ เดี๋ยวไปดูแท่ง4ชั่วโมงนะครับ 4ชั่วโมงก็พยายามอัพตัวขึ้นไป test ชุดตรงนี้แล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับ ในการขึ้นขา B นะครับ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าตรงนี้เป็นการมา test เพื่อลงต่อหรือเปล่านะครับ อาจจะมองว่าลงต่อได้นะครับ ถ้ามีแท่งแดงกลืนกินมานะครับ ก็ลงต่อได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราต้องหาจุดเข้าอย่างที่บอกไปทุกๆวันนะครับ ก็ให้เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ให้เข้าใกล้ที่สุดนะครับ เราถึงค่อยเปิดออเดอร์ ส่วนทางกลับไปเป็น B หรือ S นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของแท่งชั่วโมงนะครับ ก็เล่นคล้ายๆสไตล์เดียวกันนะครับ ตีกรอบราคาขึ้นมานะครับ ตีกรอบราคาขึ้นมานะครับ แล้วก็ หาจุดต่ำสุด จุดสูงสุด จุดต่ำสุด แล้วเปิดสวนทางนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ราคามาต่ำสุด B ขึ้นไปนะครับ ราคาขึ้นมาสูงสุด S ลงไปนะครับ B ขึ้นไปนะครับ S ลงไปนะครับ เราจะได้ราคาที่ค่อนข้างได้เปรียบในชุดกรอบตรงนี้นะครับ โอเค ในภาพของ แท่งชั่วโมง ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแวะไปบิตคอยบ้างนะครับบิตคอย นะครับ อยู่ราคา 92,000 นะครับ 400 กว่าๆนะครับ <coughs> อ้าว 92,200 กว่าๆนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้าง up ตัวนะครับ ในภาพของ 1 ชั่วโมง ก็ ทำการ overbought ไปแล้วนะครับ ในภาพของ ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นการย่อตัว ลงมาเพื่อ test จุด order block แล้วถ้าเขาไม่หลุดนะครับ เขาก็จะสามารถดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้นไปได้นะครับ ในภาพชั่วโมง แล้วก็ไปดูแท่ง 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงก็เช่นกันนะครับ เป็นตรงนี้ order block แล้วก็สามารถ BOS จุดตรงนี้ได้นะครับ ถ้ามี Sto ก็น่าจะ overbought นะครับ BOS นะครับ ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ยังอยู่ใน trend line จุดตรงนี้อยู่นะครับ จนกว่าเขาจะเลือกทาง สามเหลี่ยมนะครับ เลือกขึ้น เลือกลงก็ได้นะครับ โอเค <coughs> หนึ่ง day นะครับ ภาพ day นะครับก็คือ ภาพ day นี้ยังทำไม่ผ่านนะครับ ถ้าลงตรงนี้นะครับ แสดงว่าเขาขัดตอนนัยยะของราคานะครับ ก็ต้องดูโครงสร้างใหญ่เขาด้วยนะครับ ก็ยังมองว่า ต้องรอเขาปิดนะครับ ถึงจะวิเคราะห์ได้นะครับ ก็ แท่งสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างที่ uptrend ขึ้นมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ถ้าสัปดาห์นี้ปิดเป็นเขียว ขออนุญาตเอาเส้นออกนะครับ ปิดเป็นเขียวนะครับ ก็สามารถ rebound ขึ้นได้มาถึง 50% นะครับ หรือไม่ก็ 61% นะครับ ตรงนี้นี่มาถึงได้นะครับ ประมาณชุดตรงนี้หรืออาจจะเล่น order block ชุดด้านบนตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โอเค ก็ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Bitcoin แล้วก็ทองคำเช้าวันที่ พุธ 10 ธันวาคม 2568 นะครับ ก็สำหรับใครที่เทรดก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง BTN9 แล้วก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเรานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ ให้ วิเคราะห์ทองคำนะครับ ก็ อยากเป็นแนวทางนะครับ เอาไปใช้ในการเทรดประกอบการเทรดได้นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ